ปริญปริญทีวี
แตนแตนแตน สวัสดีค่ะอ้าวหายไปไหนอะ
แห่
อ้าวมาแล้วโผล่มาเหมือนเดิมนะคะวันนี้ปินปินก็ไปถอยกล่องสุ่มมาอีกแล้วนะคะอันนี้ยี่ห้ออะไรนะมันเป็นภาษาจีนนะเดี๋ยวป้าดูก่อนมันชื่ออะไรนะ นี่ขอป้าดูชัดก่อนนี่ Baby Three เหรอโอเค นะคะ มันมีเป็นกล่องสุ่มใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
เธออยากจะได้ตัวไหนอ่ะชี้ให้ป้าดูดิ
ตัวนี้กับตัวนี้
สีชมพูทั้งคู่เลยนะแต่ถ้าได้ตัวไอเนี้ยมันคือตัวอะไรคะ
สีเขียว
ตัว secret ถ้าได้ตัว secret นี่เธอจะดีใจไหมเนี่ย
ดีใจ
แต่ถ้าได้สองตัวเนี้ยที่เธออยากได้อ่ะ
ดีใจ
ก็ดีใจแล้วถ้าได้สีเขียวอ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแกะยังไงคะ
ไม่ได้ลุ้นกันเลยเหรอ
ไม่ลุ้นแล้วแกะแล้ว
ลุ้นอยากได้ตัวไหน
อ้าว
อ้าวมาโอเค
ค่ะ
ลุ้นสิอยากได้ตัวไหน
เธอจะเป็นตัวไหน อุ้ยดูเด็กดูเด็กนะฮะของขวัญที่เธอตั้งใจเรียนนะเนี่ยใช่ไหม
เปิด ขอเปิด
ไม่ใช่ไปหลอกแม่มา หลอกแม่จูงเข้าไปบอกว่าจะขอดูเฉยๆใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
<laughs> เอาเหรอ
แล้วแม่ให้
อ๋อเหรอ อ้าวเขาแม่ให้นี่แกะมาแล
อย่าเพิ่งดูดิ
้ว อย่าเพิ่งดู
เฮ้ยมินได้ตัวที่มินชอบ
ดูก่อนอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ
ไหน ไหนไหนไหนเอ้ย
ดูในนี้ก่อนที่จะดูทำไมเนี่ย
<laughs> ดูในนี้แกะในนี้ โอเคเดี๋ยวแกะเลยค่ะมีที่แกะไหมโอ้มีรอยแกะเลยนะคะอุ้ย แกะมาแล้วเป็นสี เห็นแวบๆเป็นสีชมพ
เหมือนที่ร้าน
ู
เลยอ่ะที่มินอยากได้
ใช่เลยตัวนี้เลยใช่ไหมใช่อยากได้ตัวนี้
ไหนโอ้โห โอ้ยอุ้ยอุ้ยตาขยับได้ด้วยเหรอ โอ้โหโอ้โห
สมใจเล
สมใจอยากเลยอันนี้มันไม่ทำอะไรอะคะ
ย เอาบีบเฉย
บีบเฉยๆใช่ไหม
บีบแล้วก็ขยับตาได้
โอ้โห เออขยับตาไหนไหนไหนตั้งแล้วขยับตาให้ป้าดูหน่อยสิ ไอ้ยะ โอ้โหขยับขึ้นบนลงล่างได้ไหม
ๆตอนแรกจะไปเอา
ไม่ได้
ไม่ได้ขยับออกข้างๆใช่ไหมคะ
ตัวตั้งโชว์ใช่ไหม จะเอาตัวตั้งโชว์
ดีใจไหมคะ
นี่ไงเอาดูซิว่าตรงกันไหมตรงกันใน
ดีใจ
ดง
กล่องไหม
ในกล่องมีอะไรคะ
ดีใจ
อันนี้ตัวที่บินอยากได้เลยตัวนี้
อ๋อเป็นการ์ดของเขาใช่ไหมคะ อ่าฮะไหนไหนดูการ์ดดิการ์ดสวยไหมอุ้ยสวย
ตัวนี้ที่แม่เป็นคนเลือกให้เธอไม่ใช่หรอเพราะว่า
โอเคเยี่ยมเลยนี่ได้ของขวัญชิ้นเล่นเล่นชิ้นใหม่นะคะ
ของเล่นชิ้นใหม่ค่ะ
ของเล่นชิ้นใหม่ขยับตาได้ด้วยนะคะ
เป็นเด็กดี
แลบลิ้น
มีแลบลิ้นด้วยเออน่ารักดีนะเนี่ยอุ้ยแก้มแดงเลยอ่ะดูดิ
ไหนมีแลบลิ้นได้ด้วยเหรอ แล้วข้างในเป็นอะไรอ่ะ
ดูแก้มดิ
แล้วมีหัวใจตรงแก้ม
น่ารักดี
โอเค ถือว่ากล่องสุ่มครั้งนี้เปิดมาถูกใจเลย
อันนี้
ใช่ไหมคะ
กล่องจุ่ม
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว ปินปินก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปเล่นของเล่นชิ้นใหม่ก่อนนะคะโอเคบ๊ายบายสวัสดีเพื่อนๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตั้งแต่
ยิ้มหวาน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญTV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย